สวัสดีทักทายแฟนเพจตะกร้อโนเนมครับแล้วก็ช่องทอง YouTube ตะกร้อโนเนม ชาแนล นะครับ มาชมตะกร้อและข้ามหัวอีกหนึ่งคู่นะครับเสียเบิร์ดมิจฉาชีพก็ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งโน้นถอดเสื้อก็เป็นสุพรรณผลไม้นะครับ ข้ามมาก่อนครับ สุชาติเราโรยมาล้นครับ เอาเป็นแต้มฝั่งนี้ครับหนึ่งต่อศูนย์ครับ ตัวคุมฝั่งโน้นก็เป็นสุชาติหัวระเบิดครับ หนึ่งต่อศูนย์ ไม่ทัน สามต่อศูนย์ เสิร์ฟหาสุพรรณครับ เปิด สุชาติยกสวยครับ แลกเสิร์ฟแลกข้ามหัวแปรนะครับ ศูนย์ต่อสามครับสุพรรณ มาที่เบิร์ดครับ เอกไหลสวยครับ เปลี่ยนทรงครับสามต่อศูนย์ ไปที่สุพรรณเปิดหัวดูเกมยกสุชาติครับ หน้าขวาครับ ไหลไปใหม่ครับ ตีข้ามมาก่อนครับ เข้าจุดรอหัวเสาครับโอ้โห สุดเหลือเกินลูกนี้สี่ต่อศูนย์ครับ เสิร์ฟต่อครับสี่ศูนย์ครับ ออกเองครับ เปลี่ยนทรงครับศูนย์ต่อสี่ครับ สุพรรณเสิร์ฟมาครับเปิดด้วยหัวครับเบิร์ด เอก ไหลสวยครับมงออกนะครับ ลงไปไม่มีราคาเล่นนะครับมีแต่ราคาต่อนะครับ จะบอกว่าเปิดถ้วยแทงครับเหลี่ยมนี้อ้าวครับเอกพฤกษา ไหลขึ้นไปฝั่งนู้นครับสุชาติจับหนึ่ง เอาครับฟาวเนตหรือเปล่าครับ ฟาวนะครับฟาวเสียเบิร์ดนะครับ ยกล้นเกินครับสองต่อสี่ครับ สุพรรณ หล่นใส่เน็ตพอดีครับ สี่ต่อสองครับเกมเสิร์ฟ เบิร์ดมิจฉาชีพครับ ไปหาสุชาติครับไหลเข้ามาครับสุพรรณ อือหือพอดีเลยครับ สวัสดีพี่น้อยนวลกลางด้วยครับผม สองต่อสี่ครับสุพรรณผลไม้เข้าช่องกลางมาครับ เอกพฤกษาไหลไปสวยครับ สี่ต่อสองครับ ไหลมาสวยครับ อ้าว ฟาวเหรอ <laughs> อ๋อพุงโดนเน็ตครับโอ้พุงยื่นไปหน่อยครับ ห้าต่อสองครับเป็นสกอร์ฝั่งนี้ เอาเปิด โอ้ยังเก็บได้อยู่ครับ หลอกนิดนึงสุชาติเซซ้ายเซขวาสุพรรณ กดไม่เหลือครับ เปลี่ยนทรงครับสองต่อห้า ตีหน้าซ้ายครับ เอาไปไหนครับเอก ยกไม่เข้าเหมือนกันฝั่งนู้น มาหลังครับเอกพฤกษาดันไม่ไหมครับ โอ้โหหน้าซ้ายสุดครับ เปลี่ยนส่งครับ ห้าต่อสองครับ สองต่อห้าครับสุพรรณเสิร์ฟมาครับ เอาเปิด พุ่งไปนิดนึงครับ ชาติเก็บได้ครับเป็นแต้มไหมครับสุพรรณผลไม้กดโอ้ยติดรองเท้า โอ้ได้แต้มครับ <laughs> สามต่อห้าครับ ออกหลังครับ ห้าต่อสามครับ เบิร์ดที่ไปที่สุพรรณครับ สุชาติไหลสวยครับ สามต่อห้าครับ เกมเสิร์ฟสุพรรณครับ เปิดด้วยหัวครับไหลไป สกิดเบาๆ ห้าต่อสามครับ ขวาสุดครับ สุชาติไหลมาไปไหนครับ หยอดได้ครับ ห่างครับลูกนี้ หน้าซ้ายครับ สุชาติยังอยู่ครับแหมใส่ถุงเท้าคนละสีครับ เบิร์ดเปิดไหลขึ้นมา กดหาสุพรรณครับ กรรมการงงครับ ได้แต้มหรือเปล่าครับ อ๋อ ได้แต้มมาเปลี่ยนฝั่ง หกต่อสามนะครับ เปลี่ยนฝั่งนะครับ <laughs> ขานอกไม่มีราคาครับ หกต่อสามครับ เบิร์ด พิชชีพเสิร์ฟมาครับ สุชาติโรยสวยครับ สามต่อหกครับ สุพรรณเสิร์ฟครับ ออกเองครับ หกต่อสามครับ เบิร์ดเสิร์ฟมาครับ สุพรรณเปิด สุชาติโรยสวยครับ สามต่อหกครับ โยงหลังครับ ออกอย่างเดียวเลยครับเกมเสิร์ฟครับ ออกซ้ายออกขวาครับ เอาครับ เบิร์ดเสิร์ฟครับ หกต่อสาม ที่สุพรรณครับ สุชาติไหลทันไหม โอ้ ข้ามไปแล้วครับ เบิร์ด โอ้ เอาจังครับ เจ็ดต่อสามครับ เปิดหัวครับสุพรรณสุชาติไหลสวยครับ เอาได้ครับลูกนี้ สามต่อเจ็ด ไปที่เอกพฤกษาครับ ไหลพอดีครับเบิร์ดกดเอาหลังเท้าได้ครับสุชาติโอ้โห ล้นครับ โอ้โห เปลี่ยนส่งครับ เจ็ดต่อสามครับ ชาติเปิดด้วยหัวครับไหลเข้าไปห่างนิดนึงสุพรรณ โอ้โห เสียดายครับฝั่งโน้นครับ
ก็ยกได้มันสู้ได้มันไม่ได้เสิร์ฟทีเราก็
สวัสดีครับแอดมินนะครับสวัสดีปาโรดนะครับปาโรด ปาโรดแปดริ้วนะครับ เกมเสิร์ฟสุพรรณครับ ไปที่เบิร์ด เอกไหลมา ไม่อยู่ครับแง่ง ฝั่งนู้นก็ได้เปรียบนะครับเปิดยังไงก็เป็นเข้าซ้ายตัวยกนะครับ อ้อฝั่งนี้ตีหน้านี้ ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบครับฝั่งนี้ถนัดขวาครับเอา เจ็ดต่อสามครับ โอ้เปิดได้ซ้ายเกมยก หยอดไม่ข้ามนะครับ เปิดไม่ดีครับ เบิร์ดมิชาชีครับได้แต้มครับแปดต่อสาม ไหลสวยครับ สามต่อแปดครับ ไล่ไปที่เบิร์ดครับ เอกไหล ไม่ล้นนะครับโอ้โห โดดเอาได้ครับ แปดต่อสามครับมาหน้าซ้ายครับ ได้แต้มครับเสียเบิร์ด เก้าต่อสามครับ ช่องกลางครับสุพรรณเปิดได้ครับ ไหลล้นหรือเปล่าครับไม่ล้นครับ
ไม่แพ้อยู่นี่เองอะยกได้ไหมล่ะ ยกได้มาได้
หยอดไปครับ ไหลมาครับ เก้าต่อสาม ชาติไหลไปครับล้นหรือเปล่าล้นครับ เอกพุษาตั้งลำมาครับ หยอดสุชาติครับ เอาสุพรรณวิ่ง เปลี่ยนทรงครับ สามต่อเก้า เก้าต่อสาม สามต่อเก้าครับ ตัดหยอดครับ หยอดต่อหน้าครับเอาล้นไปครับ เอาใหม่ครับเบิร์ต ที่สุชาติครับ <laughs> โอ้โหเข้ากล่องดวงใจครับ โอ้ ขอเวลานอกครับ <laughs> ยืนถูกจุดแล้วเกินครับ เก้าต่อสามครับเบิร์ดโยงหลังมาครับ ห่างครับห่างเตะตีเหลี่ยมได้ครับ
ผมสู้เต็มร้อยอยู่แล้ว
สามต่อเก้า เปิดเปิดครับ ยกสวยครับตรงนี้ เก้าต่อสาม จีมาที่สุชาติครับ ไหลห่างนิดนึง เอา เอาเก็บได้ครับ
แต้มเท่านี่มันเลย
แก้เลยแก้เลย สามต่อเก้าครับสุพรรณเสิร์ฟครับ หยอดพอดีครับพิกเน็ตครับ ได้มาแต้มหนึ่งครับสี่ต่อเก้าครับ ตัดหน้าขวาครับ ยืนไม่ถูกตำแหน่งแล้วครับ โอ้ เรียนทรงครับ เก้าต่อสี่ สี่ต่อเก้า โอ้ยเสิร์ฟออกเยอะเลย เก้าต่อสี่ ได้ไหม โอ้เอามาครับเอก เบิร์ดกดลงไปโอ้ สิบต่อสี่ครับ ไม่ห่างครับ พันหยอด แก้มาก่อนครับสุชาติ โอ้เกี่ยวได้ส้นไหลไปครับได้พอดี โอ้โห จังหวะดีเหลือเกินครับ สี่ต่อสิบครับ เปิดเปิดหัวครับลากเองครับ เรียนส่งนะครับ สิบต่อสี่ เปิดด้วยหัวครับสุชาติโรยสวยครับ มาล็อกปลายเกมครับฝั่งโน้นสองแต้มเกมครับ สี่ต่อสิบครับ พลิกเน็ตลงอีกแล้วครับสุพรรณ ห้าต่อสิบ หยอดครับ ติดส้นสุชาติครับ ล้นครับ โอ้โหสุพรรณก็จะไปหลอกครับ เบรกไม่อยู่ครับ เปลี่ยนส่งครับ บอกสุชาติเปลี่ยนถุงเท้า เป็นสไตล์ครับ สิบต่อห้า ที่มาที่สุพรรณ สุชาติไหลสวยครับ เอาติดรองเท้าเอก ไม่ทันครับ เรียนทรงครับห้าต่อสิบครับ ส่งหางไป โอ้โหตกใจครับ ลูกล้นมาแล้ว สิบต่อห้าครับ เบิร์ดมิจฉาชีพมาที่สุพรรณ สุชาติหัวระเบิดยกสวยครับตรงนี้ ห้าต่อสิบ เปิดไม่ออกครับเบิร์ด หมายหลังครับสุชาติ ไม่ทันครับ สิบต่อห้าครับ เปิดดีครับ ยกสวยครับ พระ พระเอาไข่มา ได้แต้มครับ หกต่อสิบครับ ไปที่เอครับ ไหลมาสวยครับ ยี่สิบป่ะ สิบต่อหกครับเบิร์ด สุชาติไหลไปลดหรือเปล่าพอดีครับ ล็อกแล้วครับล็อก หยอดครับ ไหลมาเบิร์ด กดติดแง่งแล้วสุชาติวิ่งเอาให้ครับ ตีออกครับสุพรรณ สิบต่อหกครับ ล้นนะครับสุชาติเอาเบิร์ดได้แต้มไหม ขึ้นแท่นครับสิบเอ็ดต่อหก สิบเอ็ดต่อ หกครับ หกต่อสิบเอ็ดครับ เหมือนพออีกครั้งครับสิบเอ็ดต่อหก มาที่สุพรรณครับ เตรียมยกสุชาติ เอาครับ โดนข้ามไปก่อนครับมาครับอีกที่หนึ่ง ยังไม่เกมครับ สิบเอ็ดต่อหกครับ เอาครับยังไง เข้าได้ไหม โอ้โหติดครับติดส้นครับแปะข้ามมาก่อนครับ ล้นครับ เอาครับเกมไม่เกม เกมนะครับสิบสองต่อหกแต้มครับเสียเบิร์ดวิชาชีพครับเอาชนะสุพรรณผลไม้ไปครับ